สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วจ้ามื้อนี้นางก็ได้มากินข้าวบ้านพี่เพิ่นที่แรกบ่ได้มีโปรแกรมว่าสิมากินหรอกจ้าพ่อใหญ่ไปออกกำลังกายนางก็เลยอั่นมาอั่นขายขวดก็เลยอั่นมาซื้อของให้หลานนำก็เลยแวะมาหาพี่เพิ่นจ้ะก็เลยนำกินอะไรหลายอย่างจ้ะเบิ่งมาเบิ่งนำนางจ้ะพี่น้องจ้ะอบไส้กรอกพี่เพิ่นเฮ็ดไส้กรอกเมื่อวานนี้อันนี้ก็เป็นหมูมะนาวอันนี้ก็เป็นลาบเนื้อของพี่เพิ่นลาบเนื้อส้มของนางนี่เป็นลาบเนื้อขมแล้วก็ต้มแซ่บจ้ะเบิ่งผักขึ้นมาจ้ะผักถาดหนึ่งเลยแล้วก็มีผักกระเดาพร้อมจ้ะมาจ้ะมากินน้ำนางกันนี่ขิงดองก็มีจ้ะพี่น้องขิงดองมากินกับอันไส้กรอกผักเขาก็มีหลายอย่างมีทั้งพริกสดมีทั้งผักกระถินมีทั้งใบบัวบกมีทั้งก้านอันอืมนางก็ลืมตะซื้อมันก้านผักขึ้นใจไงคุณจ้ะบักพริกหวานมาจ้ะมากินน้ำกันท่านนี่เอาอันไหนก่อนพี่น้องเอาก้อยจ้ะมื้อนี้มื้อนี้ก้อยเนื้อแล้วจะว่ามันก้อยตับใส่ผักข้ามใหญ่ๆจ้ะไปละข้ามเลยเฮามืดว่าจ้ะพี่น้องนางว่ามันมืดนางก็เลยไปปรับกล้องใหม่แห้งมืดคือมันแจ้งเกินไปบุเห็นอยู่ดอกนะจ๊ะเนาะเห็นอยู่ดอกเปิดไฟด้วยจ้ะได้ผักกันถินมาความจ้ะว่ามันพ่อใหญ่สิไปเฮ็ดงานบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เลยนั่นได้ไปซื้อของร้านไทยจ้ะได้ผักมาหลายอย่างนางมื้อนี้นางไปร้านไทยมามื้อนี้ได้มาหลายอย่างได้ฮอดในผักได้ฮอดในผักหอมป้อมอืมแซ่บพี่น้องต้มแซ่บจ้ะต้มแซ่บนี่อันเป็นอันหน้าพันไรกับอันลิ้นมันจ้ะลิ้นลิ้นงัว
ไม่ใช่งัวจ้ะเว้ยกวางหมูตัวยิ่งใหญ่ตัวเนี่ย
บ่
เออตัวที่เรามีอ่ะมันใหญ่กินอ่ะ
อืม กวางมูมันมันมันงัวหรอกเพิ่นไหมาจ้ะก็เลยบ่ฮู้แต่ว่ามันเป็นอันกินข้าวเป็นเนื้อล่ะจ้ะ
ยาวเท่านี้
กินงัวกับย่างกัน
เอ้ยงัวยาวไม่ยาวเท่านี้ดอก
อ้าวโอเคซั่นน่ะกวางกับกวางผักกระเดากระดอกโลนหมดเลยตะกันอุ่นผักกระเดาเอาเขาไมโครเวฟพอจะกินแล้วคิดพ่อโอ้ยผักกระเดากับลาบอุ่นไมโครเวฟกว่าฮ้อนเราไปลวกน้ำเย็นไหมพี่น้องเอ้ยจะมันกินยากกินซ่า <laughs> แซ่บค่ะผักกระถินกินละลายพี่น้องผักบ่อื้อมือนี่มือบ่มีคือบ่มีคือนางว่าหั่นล่ะมือบ่มีหาหยังก็บ่พอ มึงกินสองคนมึงน่ากินด้วยค่ะพี่น้อง อยากบ้านกูย่างตอนหิว ผักหนอก บ่เอาใส่มือบ่ใส่มือพี่น้อง อืม ก้อยขมจ้ะ แซ่บพี่น้อง ข้าวมันใหญ่จ้ะ ผักเยอะๆอย่างนี้กินเข้าไปค่ะ ต้มแซ่บ ซื้อมันกับต้มแซ่บอยู่แล้วมันต้องแซ่บอยู่แล้วพี่น้อง อืม องดงดง คูออกวัดดอกว่ากระเดา มันได้กินง่ายหรอกค่าถ่ายรูปเนาะ
ลงไปเลยแหละไล่เลยอะไรก็ ว่าแซ่บ
หน้ามาสิบ่มาหาเราง่ายนี่นี่ มันนี่อัน พ่อใหญ่ว่าสิไปออกกำลังกายสิไปบ้านลูกสาว สิไปซื้อของเขาสิไปบ่ถึงก็เลยว่าอ๋อมากับมาซั่นดอก
แซ่บเวอร์
อืม
มามา
อืมน้องแซ่บๆอืม
ลงละ
สำหรับคลิปนี้นั่งกับสิพาพี่น้องมากินอัน ลาบกินก้อยแล้วจะนั่งสิไปเฮ็ดคลิปมันอันยาวโพดดอกจ้ะเฮ็ดอันพาพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยอาหาร มานั่งมาหาพี่เพิ่นไม่หยังได้หยังตู้กันกินแน่จังซี่นะจ้ะ หลายอย่างฝากพี่น้องคือเก่าแล้วจ้ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่องนางเอกฟินแลนด์มาเลยจ้าสวัสดีจ้า